เอาล่ะสวัสดีครับนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันใน Roblox วันนี้ผมจะเล่นด่าน fnf เล่นด่านคนเดียวฮะ เพราะว่า เดี๋ยวผมขอฝึกก่อน แล้วจากนั้นค่อยไปเล่นกับเพื่อนก็แล้วกัน นี่อะไรเอ่ย ไม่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  โอ้เอาไม่เป็นไร โอ้โห F เลยเลย ไม่จำ อ้าว ออกแล้วเหรอ ขอดูเพื่อนนะ ไปไหน โอเค เล่นเดี่ยวไม่ได้ เล่นเดี่ยว fnf เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่กะปิ Hello ไม่ไม่ไม่ซันเบย์ ไม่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 ฉันรู้แล้วจะเลือกอะไร โอเค นี่ผมมาลูกศรแบบใหม่ นี่ นี่เหมือนเหมือนลูกศรของเซิร์ฟ นี่นี่ นี่นี่ สะดุดนิดหน่อย นี่นี่ นี่นี่คนจริง อากาติ นี่ใจเย็น จบแล้ว เยี่ยมฝึกมาได้ดี โอเค ได้รับสองแต้ม จากสิบแปดก็เป็นยี่สิบ ให้เพื่อนมาแข่งกันไหม อันนี้เหมือน ใครอ่ะ นี่ เขาเลือกเหรอ วิวิหกเลยวิหก ไม่เอาอย่าพึ่งเดี๋ยวอย่าพึ่งไอ้นี่อย่าพึ่งคนรักอนิเมะ ไม่ใช่วันนะโห เพลงอะไรนี่ โอ้โหไม่ใช่เลย เรื่องฮาร์ดอีกแล้ว ท้าทางตัวเองแต่ละ อ๋อทากิ อุ้ย ทากิ ทากิ เอาจริงดิทากิ ยังค่อยไม่ได้เลยแต่ทากิ ทาทากิ อ๋อทากิ โอ้โห อีกสิบจุดสองวินาที ไม่ใช่หนี ต้องกดสามอันเหรอ โอเค นี่ไง ฮากิโอ้โหหมดแล้ว อีกสองแต้ม อยากเอาอีกไหม ดึงวีหนึ่ง ไม่ใช่ เฮ้พวกฉันจะเล่นแดนอะไรรู้เหรอ มันชันชาแนล อีกาเชโร่กาเชโร่ กาเชโร่กาเชโร่ คุ้นเลยชัดเลย ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ อ้าวตายแล้วเหรอเอ้า เฮ้งง ตายได้ไง อ้าวตกเลย เรียบร้อย เล่นกาเชโร่อยู่เลยเมื่อกี้ อ๋ออุ๊ย เพื่อน นั่นไม่อยากอุ้ยเรดดอเรดดอ อยากเล่นกันไหมพวก มาเลย อยากเล่นไหม จะหาอะไรเล่นดี เมื่อกี้ยังเล่นกันกาเชโร่อยู่ แล้วเข้าพวกมาเล่นกัน ให้เพื่อนทำ โอ้ ต่อเด้อไปที่ไหนต่อดี เล่นเดี่ยวก็ได้ อ๋อ นี่คือเพลงตอนบอกลา แล้วก็หายไปตลอดกาล ไวมาก ไม่ใช่อ่ะอ๋อเดี๋ยวพูดเลยพูดเลย เอ้า ทำไมเล่นกับข้าต้องมีปัญหาด้วย ทีเดียวเล่นนั่นเล่นเล่นก็ ไม่ก็เล่นเนาะ เล่นเดี๋ยวก็ได้ เลือกได้ดีเลือกได้ดี นี่ไทยนี่เลย ง่ายอยู่ กาเชโล กาดา เทดาตาโดกาดาดาดาเดดาเดดาตาโด เพลงที่สองของกาเชโล โอเค โอเค เรื่องราวก็มีแค่นี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ